มันเป็นเม็ดอะไรอะลูก เม็ดอะไรอะ คล้ายๆขนมเนาะ แม่แม่สอนไหมว่าเราต้องรักกัน สอนไหมพี่น้องต้องช่วยเหลือกัน ดีมากเลยลูก <laughs> เป็นไงอยู่ใต้ดินแล้วเป็นไงบ้างลูก <laughs> พี่โดกำลัง <laughs> กลบ บิวตี้ พี่ก็มากบน้อง <laughs> มิดเลยทีนี้ <laughs> ไม่เหลือละ อ่ะโกยไปอีก <laughs> เฮ้ยอะไร พี่โดก็ทำหน้าที่ กบไปเรื่อยๆนะ <laughs> ฝังหนึ่งชั่วโมง <laughs> เราไปไม่สนใจไปทางสไลเดอร์บ้างเหรอลูก ฮะทางนู้นอ่ะ เอาทำอะไร <laughs> ท่าอะไรวะ ตลกมากเลย <laughs> คิดได้ไงวะ พนมมือไหว้แล้วก็สอกศอก ตลก ช่วงเวลานี้ผมมีความสุขมากที่ได้เห็นลูกๆเล่น ขอบคุณที่ผมยังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่ได้ดูแลได้กลับมาดูแลพวกเขาแม้ว่า เราจะต้องแยกทางกันกับแม่เขาเด็กก็เข้าใจนะ ว่าโลกมันเปลี่ยนไป เราไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ ทุกคนก็อยากระบายสีให้สวยงาม โลกมันโหดร้าย มันไม่อยากให้เรามีพ่อแม่ลูก พังหมดแล้ว ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระเจ้าคุ้มครองดูแลลูกๆผมด้วย ในนามเยซูเอเมน